The right hand can be used for I work the I energize. Then, I feel that this, I, this, this person more energy. Yeah. Then, what I can do is, I can tap the energy. Okay. So that I won't be quote unquote using my energy. So, what do I tap? I tap universe energy and tap earth energy. บ่จะท่านเปิดเทมเปอร์เปิดเอเนจีโซ่ฮ่องเต้ก็เวลาที่เราเวลาเราบำบัดนะคะอีกมือหนึ่งเนี่ยอ่าถ้ามือหนึ่งเรากำลังคิวอยู่เนาะอ่าอีกมือหนึ่งเราก็ว่างเนี่ยว่างเราก็สามารถที่จะใช้มือที่ว่างเนี่ยแท็บเอเนจีหรือว่าดึงพลังงานจากโลกหรือจักรวาลมาช่วยเราได้ไ y finger is พอเรียนรู้แล้วเรื่องพวกยามุจิ I say extend your finger connect the yeah so you can do h easily and then you connect you can bring energy out อ <m enfant> ่าถ้าเกดมือนึงนะคะเราอ่านิ้วเราเนี่ยชี้ไปที่พื้นดินอยู่แล้วนะคะมันก็เชื่อมต่อกับโลกอยู่แล้วด้วยนะคะอ่ามันก็สามารถที่จะพาพลังงานเนี่ยขึ้นมาช่วยเรา อีบยูซีูทาถ้าเราใช้สองมืออยู่แล้วเราต้องการพลังงานเพิ่มจากโลกทำไง้ารก็แค่สร้างเจ็ดตำหน่งที่มันจะ้าทองลกสามถมตด้ยูซ่บาถ้าสมมติว่าเราคิดว่าเอ้ยขาเรามันเ่อไม่ค่อยดีนะคะเราก็ ใช้ฝ่ายห้วยหรือกรหม่อมของเรานะคะดึงพลังงานเสริมแล้วก็ไดใช้ด้วยดีไหมใช่ไหมใช่ใช mm ่ใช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 ่ใ่ใช่ใช่ใใช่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 ใ

อ่อนไหวต่อพลังงาน,งานมากๆหรือว่าเขาก็จะข้างๆอาจจะระไวงระแวงนะคะถ้าเรารู้สึกไม่ดีรู้สึกว่าไม่มีอะไรเข้าร่างเราหรืออะไรเงี้ยเรา first thing you can e y o u h อย่างแรกน <Take S 2> ะคะปิดข้อมือ and then usually t o b o c k it แล้วก็ ใช้อ e ีนะคะเจ็งดำนงของเราไปบล็อกปลอกเสร็จก็ทาคือ the first thing is to yeah alternatively you can say I ground so anything b o u coming will be grounded แล้วก็อ่ uh, าอาที่สองนะคะอันที่สองก็คือสมมติลอกที่ข้อมือเสร็จแล้วเราก็ถิงมันงดินไปเลยนะคะเรียกว่า g r o u n d i n if I using two hand then I use the leg to ground ถ้าสมมติเราเกิดไม่ว่างอยู่เราใช้สองมือน,นะคะเราก็คิดว่าให้มันกราวดิ้งผ่านขาเราไปเลย if after doing that you still feel not comfortable I want to cut off the connection what you can do is is a pump i s it there the it s t u n p r e s s down this is low tone huh? แล้วถ้าสมมุติเราหลังจากเราทำทั้งหมดแล้วเรายังรู้สึกว่าโอ้ยรู้สึกไม่ดีนะคะกับพลังงานนั้นเนี่ยซีกูที่เราพับมีมุกเอามาที่เราซีกูคิดว่าเราไม่ต้องใช้หรอกนะคะอันนี้มันแบบโอ้ยความเป็นไปได้แนี่อน้อยนะคะแต่ถ้าเราต้องใช้เราก็ทำแบบนี้ค่ะมีมุกพักมาที่เรากกง so the advantage of using one hand is you can do tapping you can do grounding อ่าข้อดีของการใช้หนึ่งมือบำบัดนะคะก็คือ grounding tapping เราสามารถตัดการเชื่อมต่อได้ so therefore unless you really need to use two hands if not use one hand แ่้ถ้ามีไม่ได้มีเหต จำเป็นที่จะต้องใช้สองมือก็ให้ใช้มือเดียวตลอด t h e n t h e e s something here say c h a n g e the pain เออแล้วมีคำที่เขียนอยู่บนสไลด์นี้นะคะว่า chase <What, S 1> the pain คือไล่ความเจ็บ What is c h a n g e the pain yeah? อะไร Say for example somebody say uh, oh I have pain at the shoulder เช่นมีคนบอกว่าโอ้ oh, ฉันมีความเจ็บเจ็บที่หัวไหล่ so you walk on the shoulder then after that you check you say oh the pain here is gone but you run to here mm hmm. now the pain is here แต่พอเราเช็คกับคนไข้นะคนไข้บอกว่าตรงหัวไหล่หายไปละมันมาตรงใกล้ๆข้อสอบละ t ด e n ย o u walk น n น e r e แล้วเราก็ทำงานตรงนี้ after walk here check oh no pain here but the pain now come down to here ตรงนี้ไม่เจ็บนะวิ่งมาตรงใกล้ๆข้อมือละ so as soon as the pain is running so you are chasing This called change the pain Do yeah? <laughs> you think your feeling make the second pain the third pain? No Let's say this this verse 3 of pain one Two three this feeling pain, but the mind register the most painful place pain. They only notice here. They say the pain here when this one goes down นี่เป็นความเ s this severe, รง e ล้ e รู้ที่นี่แล้วนี e ลดลง t ล้วรู e ที่นี่ so as though the pain is running this, it is is not yeah ค่ะจริงๆแล้วนะคะมันไม่ใช่ว่าเราไล่จับตรงนี้แล้วมันลงไปเจ็บตรงนี้นะคะจริงๆแล้วก็คือว่าคนไข้อ่าจะมีความเจ็บเนี่ยสามจุดอยู่แล้วนะคะแต่พอ,อสมองเนี่ยมันก็จะลงทะเบียนแค่มันก็จะรู้แค่ไอ้ที่เจ็บที่สุด แล้วพอที่เจ็บที่สุดหายไปแล้วเนี่ยไอ้อันที่เจ็บลองมาเนี่ยเขาก็จะเริ่มรู้สึกนะคะ <I S 1> ก็เลย the dead, yeah. แต่ไม่เป็นไรค่ะก็คือถ้าตรงนี้เจ็บอบีกก็ไล่ตรงนี้เจ็บอีกก็กษาไปโอเค o o ฟ o โซฟูเดอเอา o ร k อ o ู่ด้วยเอ r o รอ But somebody asked clockwise or a If you are using two hands abroad, one clockwise one case clockwise. So it can be any direction, but you're not tell you that use circular technique to unblock. Using circular movement abroad. Only for digestive system, it must be clockwise. อื Otherwise, can ่น e <Okay, S 1> <Understand? S 2> คุณจะเป็นทั้วิสัยทัศน์หรอทั้ u ทวีตใช้ pump ั๊มหรือสองปั๊มเข้าใจไหมระบบย่อยนะคะคือบางทีนี้มีนักเรียนถามว่า